ข้าวนี้ 3 เดือนละ 3 เดือนกับอีก 10 วันละ เป็นพันธุ์ข้าวกข43ที่ข้าวน้ำตาลน้อยที่สุด การดูแลก็แค่เตรียมดินให้ดีนะครับ ก็มันก็จะออกมาอย่างที่เห็นนี่นะครับ ขนาดลมมาก เยอะขนาดไหนแต่ว่าฝนตกกี่ครั้งก็ยังไม่เคยล้มนะครับ ต้นข้าวแข็งแรงอ่ะลองพา
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ศูนย์เครือข่ายสพกด้านข้าว ของคุณคำเหมยงามเลิศ ตำบลทุ่งท่าช้าง อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีค่ะ วันนี้ท่านจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ในนาข้าว เป็นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแบรนด์วันสตาร์ค่ะ จะมีเทคนิคดีๆอะไรมาฝากกันบ้าง เชิญไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
เดี๋ยวบอกชื่อก่อนนะครับ ผมนายคำเหมยงามเลิศนะครับตำแหน่งปัจจุบันก็กำนันตำบลทุ่งท่าช้างนะครับ ถ้าถามผมว่ามีความคิดยังไง ที่หันมาทำเกษตรอินทรีย์ทั้งระบบนะครับ บอกก่อนนะครับ อันดับแรกเนื้อที่ทั้งหมดนี้มี 11 ไร่เศษๆนะครับ ผมแบ่งเป็นน้ำและโคกหนองนาสักประมาณ 4 ไร่ 5 ไร่ ที่เหลือเป็นข้าวครับ ข้าว ตอนนี้ทำมาเป็นปีที่ 2 แล้วสำหรับข้าวอินทรีย์นะครับ แต่ก่อนข้าวอินทรีย์ก็ไม่ได้มารู้จักกับปุ๋ยตัวนี้นะครับ ได้ศึกษาหาข้อมูลนะครับ หาข้อมูลก็เลยไปรู้จักกสิกรรมไร้สารพิษละโวธานีนะครับ เป็นของอาจารย์ชาววัดหนูทองนะครับ อาจารย์ชัยวัฒน์หนูทอง ก็ได้ไปเรียนรู้จากท่านนะครับ ก็เลยหันมาทำข้าวอินทรีย์แบบเต็มรูปแบบนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันได้หมดแล้วจะเป็นกันชนรอบนาหรือว่าจะเป็นพื้นที่เพียงแต่พื้นที่นี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยงามนะครับทีนี้ผมก็ได้ไปศึกษาเรียนรู้จากท่าน ท่านก็แนะนำให้มีปุ๋ยอยู่ 3-4 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือย่อยสลายของฟางนะครับ เพราะชาวนาแถวนี้เขาต้องมีการเผาป่าเผาฟาง เพราะในเมื่อผมเป็นนักปกครองทางการเขาห้ามเผาป่า ผมก็เลยไปปรึกษาท่าน ท่านก็ให้จุลินทรีย์มาตัวหนึ่งคือย่อยสลายฟางและสลายหญ้านะครับ เป็นได้ผลดีมากครับ เมื่อเราไปหว่าน มันใช้นิดเดียวเองนะครับ ใช้แค่นิดเดียว ก็ประมาณ 7 วันถึง 15 วันก็เอารถไถมาตีมันก็จะย่อยเลย พอย่อยหมักทีแรก แล้วก็มีสูตรอีกตัวหนึ่งคือปุ๋ยปรับสภาพดินของกสิกรรมที่นี่เหมือนกัน ก็เอามาหว่าน ก็ใช้นิดเดียวเองนะครับ 5 โลต่อไร่หรืออะไรสักอย่างนะแม่มึงเนาะ 5 โล จากไอ้ย่อยสลายฟางอะ 5 โล 5 ไร่ กับไอ้ปรับสภาพดิน รู้สึกว่า 5 ไร่จะใช้ประมาณ 2 ลูกเนาะ 2 ลูก ใช้น้อยมาก ปุ๋ยดีมากๆเลยทีนี้ ผมเตรียมดินได้ดีหมดแล้วเนาะผมก็ดินมันเละมากเลยไปแต่ตั้งใจเย็นนะครับจาก ย่อยสลายมาเป็นฟางข้าวฟางข้าวจากเคยเผาไม่ต้องเผามาเป็นปุ๋ย จากทีแรกหล่มสังเกตดูแค่นี้นะครับประมาณแค่10 เซนเหยียบอย่างหนาทั่วไป10 เซนตอนนี้หล่มเกือบทั่วเท่าหัวเข่านะครับตอนนี้ ทีนี้พอมาถึงขั้นตอนเราตกกล้านะครับตกกล้าแล้วก็ปักดำตกกล้าประมาณ25 วันแล้วก็ถอนกล้าแล้วก็ไปปักดำเผอิญว่าสูตรจะต้องใส่ปุ๋ยประมาณ15 วัน15 วันถึงจะใส่ ผมเห็นว่าดินมันดีและข้าวมันงามมากผมก็เลยจากสูตร5 ไร่อาจารย์แนะนำบอกให้ใช้9 ลูก ผมใช้แค่4 ลูกงามงามตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเลยทุกวันนี้ก็ยังงามหลงดูนะครับ เข้าพิสูจน์ได้เลยว่าประหยัดมากแล้วก็เราจะได้อินทรีย์แบบ 100% นะครับ อาจารย์แนะนำมาว่า ข้าวอินทรีย์เราทำมีอยู่2 อย่างอินทรีย์ก็คืออินทรีย์ทั้งใจและกายและ ใจทำด้วยถึงจะเป็นอินทรีย์จริงนะครับบางคนทำอินทรีย์แต่ว่าใจไม่เป็นอินทรีย์มันก็ไม่ใช่ข้าวอินทรีย์นะครับ ปัจจุบันนี้ผมกำลังจะเกี่ยวพรุ่งนี้ ผมคิดว่า ได้ผลเกินร้อยแน่นอนครับผมคิดว่าไร่ละ50 ถังผมว่าเกินแน่นอนครับตอนนี้ผมคิดว่าต้องมี 70 ถึง 80 ถังต่อไร่แน่นอนเพราะว่าตอนนี้เห็นผลแล้วเหลือแต่จะเกี่ยวพรุ่งนี้เท่านั้นเองครับ ครับไปเดี๋ยวผมจะพาดูข้าวนะครับ ข้าวนี้3 เดือนละ3 เดือนกับอีก10 วันละ กำหนดจะเกี่ยว น่าจะเกี่ยวก่อนนี้สัก 3-4 วันนะตอนนี้เนื่องจากว่าฝนมันชุกก็เลยเลื่อนมาเรื่อย สำหรับพันธุ์ข้าวนี้นะครับ เป็นพันธุ์ข้าวกข43ที่ข้าวน้ำตาลน้อยที่สุดของในประเทศไทยแล้วแหละ อันนี้ถามว่าทำไมถึงปลูกผมจะปลูกเพื่อสุขภาพนะครับเนื่องจากทุกวันนี้ เขาเป็นโรคเบาหวานความดันและไขมันในเลือดกันมาก ก็เลยได้ไปศึกษากับข้าวพันธุ์นี้ กินเพื่อ มารักษาโรคเบาหวานความดันนะครับเป็นกข43อันนี้มีข้อมูลเป็นเอกฉันท์นะครับข้อมูลเข้าไป search ใน Google ได้นะครับสรรพคุณของข้าวกข43และถามว่าทำยากไหมก็ไม่ยากนะครับถ้าใจเย็นแต่ต้นนะครับแต่มาสบายตอนปลายๆนะครับ การดูแลก็แค่เตรียมดินให้ดีนะครับ ก็มันก็จะออกมาอย่างที่เห็นนี่นะครับตอนนี้มัน ขนาดโลมมาก เยอะขนาดไหนแต่ว่า ฝนตกกี่ครั้งก็ยังไม่เคยล้มนะครับต้นข้าวแข็งแรงอันลองพามาดูตรงนี้นะครับก็ เนี่ยถ้าพูดถึงผลผลิตนะครับ ผลผลิตผมคาดว่าไร่หนึ่งจะไม่ต่ำกว่า 50 ถังต่อไร่นะครับ ดูจากอันนี้แหละดูจากการคำนวณประสบการณ์ จากที่ ดูด้วยสายตากับชาวนาผ่านไปผ่านมา 50 ถังน่าจะไม่ขาดนะครับต่อหนึ่งไร่ เผอิญว่าตรงนี้ 5 ไร่ก็ 250 ถังไม่น่าจะขาดนะครับ อันนี้แหละครับความสวยงามก็อย่างนี้นะครับสิ่งที่ภูมิใจเลยก็คือผลผลิตที่มันนะครับแต่ก็ยังคุยไม่เต็มปาก เนื่องจากว่าเรายังไม่ได้ลองเอามาสีเป็นข้าวสาร แล้วก็ยังไม่ได้ชิมกิน ตอนนี้ก็เลยพูดได้แค่ step นี้นะครับ เดี๋ยว เกี่ยวพรุ่งนี้ อันนี้ตกลงรถเกี่ยวเกี่ยวพรุ่งนี้พอเกี่ยวแล้ว ตากเสร็จแล้วผมจะสีเลย สีแล้วก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไรเลยสีแล้วหุงกินสีแล้วหุงกินเลย ผมจะดูว่าความอร่อยและความเข้าจะเทียบกับหอมมะลิแถวเขตสุรินทร์ได้ไหม ฉะนั้นก็ต้องรอติดตามกันอีกสัก7 วันครับ เดี๋ยวให้ผมสีผมจะมาไลฟ์สดการกินให้ดู ครับ